ตอนนี้เกือบเกือบทุกร้านอาหารแล้วจะให้เราสแกน QR code เพื่อให้เราสั่งอาหาร จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่มันลึกกว่านั้นที่ไม่ใช่แค่อยากลดคนหรืออะไรเงี้ยใช่
ประหยัดต้นทุน ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้เอา Data มาใช้ค่อนข้างเยอะมาก แต่ในช่วงปีนี้มีการใช้ Data ในมุมไหนของธุรกิจที่เอิร์ธมองเห็นบ้างไหม
ที่เราสังเกตช่วงนี้เลยนะก็คืออาหารตอนนี้เกือบเกือบทุกร้านอาหารจะให้เราสแกนแล้วก็สั่งอาหารแล้ว
จริง
เช่นแบบเหมือนของบาร์บีคิวพลาซ่าอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราสั่งแต่อาหารยันจ่ายเงินเลย
อืมอืม อืม
แต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะในการเก็บข้อมูลของเขาอ่ะมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น
อืม
เขาก็จะรู้เลยว่าโอเคเราเป็น member ของบาร์บีคอนอยู่
อืม
เราสั่งอาหารอะไรบ้าง average per bill เราเท่าไหร่เราความถี่ในการเข้ามาเท่าไหร่
อืม
เขาก็จะเอาข้อมูลของเราไปทำพวก personalized marketing ก็ได้
อืม
หรือว่าเป็น
อืม
hyper personalized ก็ได้ เขาสามารถที่จะทำโปรโมชั่น cross sell หรือ up sell อะเฉพาะเราโดยเฉพาะเลยก็ได้
อืม
เขาเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะชอบสั่งปลากินในช่วงต้นเดือนนะ
อืม
อีกเดือนถัดมาถ้าเราไม่ได้สั่งเขาก็สามารถที่จะ recommend ให้เราได้เลย เออทำไมวันนี้ไม่สั่งปลา มีโปรโมชั่นนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันทำอะไรอย่างนั้นได้
แสดงว่าจริงๆ นอกเหนือจากระบบ CRM ที่แต่ก่อนค่อนข้างดังแล้วทุกๆแบรนด์ทุกๆเจ้าควรจะเอามาใช้เนี่ยก็คือตอนนี้มันต่อยอดไปยาวไปไกลกว่านั้นแล้วก็คือการเก็บข้อมูลตั้งแต่เรื่องของการสั่งซื้อตั้งแต่ต้นเลย นอกเหนือจากการแค่ให้พวกคะแนนหรือส่วนลดแต่ก็คือเอาข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างเป็น Insight สำหรับการทำพวก Marketing
ใช่ ที่ลึกกว่านั้นคือบางทีอาจจะประหยัดค่า Marketing ด้วยซ้ำไป เราไม่ต้องหว่านไปให้ทุกคน แต่เราสามารถกำหนด Marketing เฉพาะบุคคลได้เลย
อืม อืม
ตรงนี้เขาจะสามารถจัดสรรงบ Marketing สำหรับแต่ละคนให้มันเหมาะสมเพิ่มขึ้นได้
แต่คราวนี้บาร์บีคอนหรือร้านอาหารแบบนั้นเป็นร้านใหญ่ไงแล้วถ้าเราเป็นผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหารไม่ได้ใหญ่มากอาจจะอยู่ในแค่ในแพลตฟอร์ม Line Man หรือ Grab อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเริ่ม step แรกยังไง
ร้านอาหารตอนนี้ส่วนใหญ่อะมีใช้แพลตฟอร์ม Grab กับ Line Man ให้มารับอาหารอยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วพวกนั้นอ่ะเขามีการบันทึกข้อมูลไว้ทั้งหมดเลย
อืมส่วนมาก
เราสามารถดึงข้อมูลเป็นรายวันรายอาทิตย์หรือรายเดือนเข้ามาดูได้เลยแล้วมาหา
อืม
insight ว่า average per bill เป็นยังไงอะไรขายดีที่สุดขายดีช่วงเวลาไหน
อืม อืม อืม
ตรงนั้นน่ะเอามาหา insight ได้หมดเลยครับ
ถึงแม้คุณจะไม่ใช่ร้านอาหารใหญ่ที่ต้องมีระบบของตัวเองแต่ถ้าคุณใช้บริการของแพลตฟอร์มอยู่เขาก็มีข้อมูลเพื่อให้คุณดึงออกมาหา insight ได้เหมือนกัน
ใช่เอามาวิเคราะห์ได้ง่ายมาก
ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะทำหรือไม่ทำ